จอมใจจักรพรรดิตอนที่ 24 เหวยจืออีส่งชีหนานหวังกลับไป ก็คิดเสียว่าให้พวกเขาเก็บรักษาเอาไว้ให้ก่อน ต้วนไป๋เย่กล่าวหากว่าเจ้าต้องการเดี๋ยวข้าไปชิงกลับมาให้ก็ได้ จะเรียกว่าชิงมาได้อย่างไรชูเหยียนส่ายหัวขุนนางได้รับแต่งตั้งจากราชสำนักกระทำการฉ้อราษฎร์บังหลวง ทรัพย์สินที่ได้รับหมดก็ต้องถูกส่งเข้าท้องพระคลังอยู่แล้ว ต้วนไป๋เย่เอออคล้อยตามหากว่าเจ้าต้องการเดี๋ยวข้าไปเอากลับมาให้ก็ได้เปลี่ยนแค่คำเดียวก็ถูกต้องตามทำนองคองธรรมขึ้นเยอะ สื่อสีกงกงนำข้าวปลาอาหารเข้ามาซี่โครงหมูตุ๋นมันย่องแวววาว ดูแล้วเย้ายวนคนยิ่งนักต้วนไป๋เย่ซาบซึ้งใจนึกว่าจะไม่มีเนื้อให้กินจริงๆเสียอีกพูดมากนะชูเหยียนหยิบตะเกียบส่งให้เขาเกี่ยวกับลัทธิเทียนชาเจ้าคิดยังไงคนพวกนี้รับมือด้วยยากไหม ก็แค่ลัทธิมารเล็กๆในชีหนานไม่มีอะไรให้ต้องกลัวต้วนไป๋เย่กล่าวเพียงแค่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยท้าทายจวนชีหนานมาก่อนแล้วก็เพิ่งจะมาช่วงหลังนี้เองที่หลงเชื่อข่าวลือเลยคิดจะมาฉุดเหยาเอ๋อไปแต่งงานด้วยชูเหยียนเอ่ยฟังดูแล้วสมเป็นลัทธิมารจริงๆเด็กหนุ่ม 14-15 ก็ยังจะฉุด หนนี้ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหากไม่มีพวกนางเกรงว่าจะไม่มีทางพบคลังลับของสือหยือชิวได้ง่ายดายขนาดนี้ต้วนไป๋เย่กล่าวชูเหยียนพยักหน้าคดีภูเขาทองคำนับว่ากระจ่างไปแล้วกว่าครึ่งตอนนี้เรื่องที่เร่งด่วนกว่าก็คือต้องรู้ให้แน่ชัดว่าเหล่าผู้เฒ่าโรงทานไปอยู่ที่ใด รวมถึงเรื่องที่ว่าผู้เฒ่ามู่ซือถูกขังอยู่ที่ไหนด้วยไม่สู้พวกเราไปถามหลานจีดูต้วนไป๋เย่กล่าวเจ้าเอ๋อชูเหยียนชะงักเจ้ากับหลานจีสนิทสนมกันมากหรือข้าไม่สนิทแต่มีคนสนิทต้วนไป๋เย่แย้มยิ้มแปลงโฉมเป็นเขาก็ใช้ได้แล้ว กินข้าวก่อนต้วนไป๋เย่คีบซี่โครงหมูให้เขาชิ้นหนึ่งกินเสร็จแล้วข้าค่อยบอกเจ้า พูดกันตามสัตย์จริงคนครัวของสถานีพักม้านี้ฝีมือไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าพ่อครัวใหญ่ของหอสุราเลยอย่างไรเสียก็เป็นคนถูกเชิญมาเป็นพิเศษเพื่อทำอาหารถวายจักรพรรดิเชียวนะเพียงแต่จะทำเช่นไรได้ในเมื่อชูเหยียนนิยมชมชอบอาหารรสชาติจืดชืดทุกวี่วันหากไม่ใช่ผักก็เต้าหู้กระทั่งเกลือยังใส่มากไม่ได้ป้าคนครัวจึงสลดหดหู่ยิ่งนักรู้สึกว่าตนความสามารถสูงแต่กลับเสียเปล่าอนาคตหากออกไปกระทั่งจะคุยวัวโอ้อวดก็ไม่อาจทำได้แล้วดังนั้นหนนี้ยากนักเย็นว่าฝ่าบาทโปรดจะเสวยเนื้อ ตนก็ย่อมต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำอาหารสักหน่อยอาหารแต่ละจานจึงล้วนสดใหม่เลิศรสหาใดเทียม งัดเอาฝีไม้ลายมือเฉพาะตัวมีออกมาใช้จนหมดน้อยนักชูเหยียนจะเจริญอาหารเช่นนี้ บางทีอาจเป็นเพราะอาหารรสชาติโอชาหรืออาจเป็นเพราะเหตุผลอื่น ต้วนไป๋เย่ใส่ใจละเอียดละออยิ่งค่อยๆเขี่ยก้างปลาออกทีละชิ้นภายใต้แสงเทียน และยังใช้ช้อนคนดูอีกทีจึงค่อยวางลงเบื้องหน้าอีกฝ่ายว่ากล่าวอีกว่าหนนี้ไม่มีก้างแล้วแน่นอนฉู่เหยียนก้มหน้าซดไปอึกหนึ่งร้อนอยู่บ้างแต่กำลังพอดีในค่ำคืนเช่นนี้ นอกหน้าต่างสายฝนโปรยปรายหนาหนักแต่ว่าภายในห้องกลับไม่มีความหนาวเย็นเลยแม้แต่น้อย สุสีกงกงดื่มชาอยู่ในห้องถัดไปใจพลางคิดว่ามื้อนี้ฝ่าบาททรงใช้เวลาสวยนานจริงๆเดาว่าพอเช้ามาป้าคนกระคงได้รางวัลจากชีหนานหวังไม่น้อยเลยทีเดียวพอจานชามที่เหลือบนโต๊ะถูกยกออกไปจนหมดและต้มน้ำชามาอีกหนึ่งกาแล้วฉู่เหยียนจึงกล่าวพูดต่อสิเจ้าจะแปลงโฉมเป็นใคร ต้วนไป๋เย่ตอบเว่ยจืออีฉู่เหยียนสับสนเว่ยจืออีคือใครมือกระบี่เดียวดายคนหนึ่งในยุทธภพนับว่าโด่งดังอะไร และก็ไม่นับว่าเป็นคนดีอะไรด้วยแต่หน้าตาหล่อเหลาสูงใหญ่ต้วนไป๋เย่กล่าวหลานจีนิยมชมชอบเขามาโดยตลอดฉู่เหยียน ความนิยมชมชอบของนางปีศาจลัทธิมารดูแล้วก็ไม่น่าจะมีเป้าหมายอันใดอื่นหรอกภายในห้องเงียบสงัด ผ่านไปชั่วครู่ต้วนไป๋เย่ก็กล่าวก็แค่ไปคุยด้วยไม่กี่ประโยคน่าจะไม่เป็นอะไรหลานจีเองก็ตามตอแยเว่ยจืออีมานานแล้วด้วยแต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยสำเร็จดังนั้นพอเจอหน้าก็คงไม่มีทางทำเรื่องอย่างว่าแน่นอนฉู่เหยียน ยังไม่เคยสำเร็จ เดาว่าก็ต้องคะนึงหาอยู่ตลอดเลยนะสิข้าก็แค่ลองเสนอดูเท่านั้นเองพอเห็นว่านานและอีกฝ่ายยังไม่ปริปากต้วนไป๋เย่ยังได้แต่กล่าวหากถ้าหากไม่ชอบใจนั้นก็ไม่ไปแล้ว เดี๋ยวคิดหาวิธีอื่นแทน ปลอมแปลงรูปลักษณ์ภายนอกนั้นง่ายแต่กิริยาท่าทางคำพูดคำจาอุปนิสัยเล่าทำยังไงถึงจะไม่เผยพิรุธฉู่เหยียนเอ่ยขึ้นในที่สุดหลานจีเองก็คงไม่มีทางพอเห็นเวยจีอีแล้วจะเป็นฝ่ายเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดออกมาให้รู้สักหน่อยยังไงก็ต้องทักทายตามมารยาท เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลต้วนไป๋เย่กล่าวเวยจีอีแต่ไหนแต่ไรมาก็คอยหลบหน้าหลานจีมาตลอดข้ากับเขายังเคยได้ติดต่อกันอยู่หลายครั้งคิดจะเลียนแบบกิริยาท่าทางให้ได้สัก8ส่วนก็ไม่นับว่ายากเย็น ฉู่เหยียนเอ่ยอ๋อ หมายความว่าอะไรต้วนไป๋เย่มองเขาพลางถามอย่างเชิงถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วจะให้ไปหรือไม่ให้ไป ฉู่เหยียนเอ่ยว่าไปต้วนไป๋เย่พยักหน้าได้ ฉู่เหยียนยืมชาต่อไปผ่านไปครู่หนึ่งจู่ๆต้วนไป๋เย่ก็เสนอขึ้นมาไม่สู้ไปด้วยกันเอ๋ฉู่เหยียนประหลาดใจ ต้วนไป๋เย่กล่าวว่าหลานจีวิทยายุทธไม่ได้เลิศล้ำหากว่าใช้วิชาปราณเต่าอยู่บนหลังคานางย่อมไม่ทางหาพบ ปราณเต่าวิชากำลังภายในชนิดหนึ่งในแนวคิดลัทธิเต๋าโดยกำหนดลมหายใจให้ละเอียดราบเรียบจนสัมผัสไม่ได้ประหนึ่งตอนเต่าจำศีล ฉู่เหยียนได้ยินคำก็ยิ่งนิ่งเงียบให้หาไม่พบก็หาไม่พบอยู่หรอกแต่เรื่องแบบนี้ทำไมต้องให้ตามไปดูเป็นพิเศษด้วยนะภาพแบบนั้นแค่คิดก็ขนหัวลุกแล้วต่อมาต้วนไปเย่รู้สึกตัวเองเสนอแบบนี้ออกจะแปลกประหลาดอยู่สักหน่อยเหมือนว่าไม่ได้พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนั้นจึงเอ่ยอีกว่าไม่ไปก็ได้นะฉู่เหยียนกล่าวว่าเราจะไปต้วนไปเย่ก็อึ้งอิมกี จะไปจริงๆนะหรือฉู่เหยียนดื่มชาจนหมดกาจากนั้นก็ไล่ต้วนไปเย่ไปที่ห้องนอนด้านข้างเปลี่ยนเอาเตียงใหญ่มาแทนที่เรียบร้อยผ้าม่านเตียงและผ้าปูที่นอนสีแดงสดใสดูเป็นมงคลยิ่งเห็นว่าเป็นของที่มีอยู่ในสถานีพักม้าอยู่แล้วฝ่าบาทมีรับสั่งให้ประหยัดมัธยัสถ์ให้ได้แต่เอามาใช้งานไปก่อนเพราะจะซื้อใหม่ก็ไม่คุ้ม ซือสีกงกงช่วยปูที่นอนให้เขาไปพรางแย้มยิ้มเจรจาไปพรางผ้าปูที่นอนผืนนี้วัสดุดีมากก็รับเนียนนุ่มต้วนไปเย่ลองลูบดูนุ่มนิ่มมากจริงๆซือสีกงกงยังกล่าวอีกว่าเมื่อตอนกลางวันฝ่าบาทยังประทับอยู่ที่นี่พักหนึ่งอีกด้วยนะขอรับต้วนไปเย่พลันอารมณ์ดีขึ้นทันทีแต่ก็ดีอยู่ได้ไม่นานดึกดื่นค่ำคืนนอนอยู่บนเตียงยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าไม่ครู่ตัวเองถูกพิษกูเป็นแน่จู่ๆเป็นฝ่ายเชิญชวนให้พระนางปีศาจลัทธิมารเสียอย่างนั้นที่น่าตกใจคือคนมันรับปากชนะด้วยสิ <coughs> แต่เรื่องราวเกี่ยวพันกับความเป็นความตายของเหล่าผู้เฒ่าโรงทานเวลาเพียงสั้นๆไม่อาจคิดหาแผนการอื่นได้แต่ต้องทำเช่นนี้ดังนั้นตอนบ่ายวันต่อมาต้วนไปเย่นั่งอยู่หน้ากระจกเช่นเคยปลอมแปลงโฉมตัวเองให้กลายเป็นเว่ยจืออี ฉู่เหยียนยืนอยู่ด้านหลังเขาจิตใจสับสนโอลหม่านยิ่งนักต้วนไปเย่กล่าวข้ามาอยู่ข้างกายหากคิดไปโรงเตี๊ยมจริงก็ต้องระมัดระวังให้มากฉู่เหยียนเอ่ยว่าได้ต้วนไปเย่เดินออกไปด้านนอกแต่เพียงสองก้าวก็หันหน้ากลับมากำชับเตือนไม่มาก็ไม่เป็นไรนะฉู่เหยียนยังกล่าวต่อว่าได้ ต้วนไปเย่เดินออกจากสถานีพักม้าไปคนเดียวฉู่เหยียนนั่งอยู่หน้าโต๊ะรู้สึกปวดหัวเหลือเกิน ต้วนไปเย่สะพายกระบี่ยาวเดินไปตามถนนดูแล้วหล่อเหลามากจริงๆชวนให้แม่นางน้อยหลายคนต้องเหลียวหลังมองว่าเมืองใต้เยี่ยนห่างไกลยุทธภพจึงไม่มีใครรู้จักว่าเขาเป็นใครเพียงพูดว่าเป็นอาคันตุกะรูปงามจากต่างแดนต้วนไปเย่ตรงไปยังโรงเตี๊ยมเยี่ยนหุยเป็นเวลาอาหารเย็นพอดีในห้องโถงจะมีผู้คนนั่งอยู่ไม่น้อยเสี่ยวเอ้อยกถั่วและส่งอาหารกินเล่นมาให้พลางกล่าวทักทายด้วยความกระตือรือร้นถามว่าลูกค้าอยากจะกินอะไรต้วนไปเย่ยังทันได้ร่ายรายการอาหารด้านหลังกลับมีน้ำเสียงไพเราะเพราะพริ้งดังมาหรือนายท่านคือจอมยุทธเว่ยต้วนไปเย่หมุนกายใช่จริงๆด้วยหญิงรับใช้หลานจีปราบปลื้มเป็นที่สุดแม่นางไฉเถียนต้วนไปเย่พยักหน้าเล็กน้อยไม่นึกเลยจริงๆว่าจะได้มาพบจอมยุทธเว่ยทีนี้หญิงรับใช้แย้มยิ้มเอื้อนเอ่ยเจ้าหน้าที่ของข้าอยู่ชั้นบนนี่เองจะขึ้นไปดื่มสุราร่วมกันสักจอกไหมเจ้าคะแน่นอนต้วนไปเย่หยิบกระบี่บนโต๊ะพลางลุกขึ้นยืน แม่หญิงรับใช้เห็นฉะนั้นพลันรู้สึกประหลาดใจเว่ยจีอีนั้นรังเกียจเดียดฉันถูกตามระยะอีกทั้งยังไม่ใส่ใจให้หลานจีที่ผ่านมาเพียงเห็นลัทธิเทียนชาที่ไรก็หนีไปตลอดไม่เคยยินดีปรีดาเช่นนี้มาก่อนยังจะเมออยู่ทำไมเป็นนางยืนนิ่งไม่ขยับต้วนไปเย่อจึงกระตุ้นเตือนพบเจ้าลัทธิเทียนชาให้ไวหน่อยข้าเรื่องจะหารือด้วยพอดี หญิงรับใช้พลันรู้สึกตัวจากนั้นก็นำเขาขึ้นไปชั้นสองและให้รออยู่นอกประตูครู่หนึ่งตนเองเข้าไปรายงาน ผ่านไปครู่เดียวหลานจีก็เปิดประตูได้รับด้วยตัวเองพอเห็นว่าเป็นเว่ยจืออีจริงสีหน้าพลันเบิกบาน ต้วนไปเย่ประสานมือกล่าวว่าเจ้าลัทธิหลานเมื่อคู่ฟังไฉเถียนบอกข้าก็ยังไม่เชื่อนึกถึงว่าจะเป็นจอมยุทธเว่ยจริงๆหลานจีหลีกทางให้คนเข้ามาในห้องและพลิกมือปิดประตูนั้นกริ๊กทำไมมาถึงที่เมืองนี้ได้มาที่เมืองนี้เป็นเรื่องบังเอิญแต่มาที่โรงเตี๊ยมเยี่ยนหวยนี้กลับเป็นเจตนาต้วนไปเย่กล่าวหลานจีได้พลันหัวเราะคิกคักนั้นก็เลื้อยกายขึ้นดังอสรพิษช่างเป็นเรื่องหาได้ยากจริงๆในสุดจอมยุทธเว่ยก็คิดตกแล้วหรือว่าก่อนนี้ข้าน้อยก็บอกไปแล้วชีวิตมนุษย์ทั้งสั้นทั้งขมขื่นจะแสร้งเป็นคนดีมีคุณธรรมไปทำไมต้วนไปเย่เบียงตัวหลบอย่างไม่สะทกสะท้านพลางลอบคร่ำครวญในใจก็อย่าให้มีใครมองอยู่นอกหน้าต่างเลยในเมื่อก็มาแล้วทำไมต้องหลบเลี่ยงด้วยหลานจีชักจะไม่พอใจข้าน้อยมีเงื่อนไขต้วนไปเย่กล่าวเงื่อนไขอะไรหลานจีแนบชิดอยู่ข้างกาย ต้วนไปเย่กล่าวอย่างเย็นชาคลังทองคำบนเขานอกเมืองนั้นข้าต้องการส่วนแบ่งด้วยไม่คาดว่าเขาจะเอ่ยเรื่องนี้ออกมาตรงๆเช่นนี้หลานจีชะงักค้างอย่างเห็นได้ชัดสีหน้าพลันแปรเปลี่ยน เจ้าลัทธิหลานอย่าได้กลัวไปข้าน้อยไม่ใช่คนไม่รู้กาลเทศะพอเห็นสีหน้าประหลาดใจของนางต้วนไปเย่ก็หัวเราะ เพียงเพราะวันนั้นเดินไปบนเส้นทางภูเขาพบเห็นบางอย่างมาโดยบังเอิญกฎยุทธภพผู้พบเห็นมีส่วนช่วงหลังการเงินก็ฝืดเคืองโดยแท้เลยต้องทำหน้าหนามาเรียกร้องเช่นนี้แต่ว่าเจ้าลัทธิหลานวางใจได้ผู้แซ่เว่ยย่อมไม่ทำตัวเป็นสิงโตอ้าปาก เจ้าต้องการเท่าไรหลานจียังนั่งยืดตัวตรงต้วนไปเย่คำนวณออกมาสิงโตอ้าปากเป็นสำนวนหมายถึง เรียกร้องราคาหรือเงื่อนไขที่สูงเกินเหตุใช้บรรยายถึงคนละโมบ ต้วนไปเย่คำนวณออกมาหลานจี นี่ยังนับว่าไม่มากอีกเหรอ เทียบกับภูเขาทองคำในถ้ำแล้วแน่นอนว่าไม่ถือว่ามากต้วนไปเย่ตอบเยือกเย็นเกรงว่าเป็นแค่เศษเสี้ยวด้วยซ้ำไปหากคิดเสียว่าเป็นค่าปิดปากเจ้าหน้าที่ก็ไม่เสียเปรียบแล้วก็ได้หลานจีรินสุราสองจอกปิดปากแย้มยิ้มพลางกล่าวเงินทองข้าให้แต่ต้องดูฝีมือเจ้าว่าเป็นเช่นไรหากว่าปฏิบัติจนข้าสุขสมได้แล้วก็จะเอาเพิ่มเป็นสองเท่าก็อย่างได้ ต้วนไปเย่อดไม่ไหวจะต้องปลายตามมองไปนอกหน้าต่างอีกรอบจงอย่าได้มีคนอยู่เลยอย่าได้มีคนอยู่เลยอย่าได้มีคนอยู่เลยนิ้วของหลานจีโลมไล้แผงอกเขาอย่างแผ่วเบาหมายจะแกะผ้าคาดเอวออกต้วนไปเย่ปัดมือของนางออกเงินยังไม่ได้เห็นเลยเจ้าที่ออกจะใจร้อนเกินไปแล้ว เจ้านี่ช่ำคนตรงเสียเหลือเกินหลานจีกลับนึกขันน่าสนใจน่าสนใจไม่ใช่ทุกคนจะได้เป็นดั่งเจ้าลัทธิหลานที่มีโชคลาภหล่นจากฟากฟ้ามาให้เก็บต้วนไปเย่กล่าวคนธรรมดาสามัญอย่างพวกข้าก็ได้แต่ต้องระมัดระวังให้มากไว้จอมยุทธเว่ยคิดจริงๆหรือว่าข้าได้มันมาเปล่าๆหลานจีส่ายหัวเพื่อวันนี้เขาต้องลงทุนลงแรงไปไม่น้อยเลยเรื่องนี้ข้าเชื่อต้วนไปเย่โครงจอกเหล้าไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่โรงทานกลางเมืองเมื่อหลายวันก่อนนั้นคิดว่าน่าเป็นฝีมือเจ้าลัทธิหลานด้วยกระมังเฉลียวฉลาดจริงหลานจีถอดเสื้อนอกออกเผยเห็นท่อนแขนกลมเกลี้ยงราวมุกเนียนลื่นดั่งหยก ต้นไปเย่ยิ้มไม่พูดไม่จาเยือกเย็นอย่างยิ่งเพิ่งดื่มสุราต่อไป3 วันให้หลังข้าจะกลับลัทธิเทียนชาหลานจีน้ำเสียงเกียจคร้านไม่ทราบเงินนี้จะส่งไปให้จอมยุทธเว่ยที่ใดที่บ้านเก่าที่เจียงซีต้วนไปเย่ตอบได้หลานจีเอื้อมมือไปแตะริมฝีปากเขาแต่ไหนแต่ไรมาเปิ้นเจียวก็พูดคำไหนคำนั้น เป็นคำเรียก แทนตัวของเจ้าสำนักหรือเจ้าลัทธิเปิ้นเจี้ยว ก็พูดคำไหนคำนั้นไม่เหมือนกับบุรุษเหม็นโฉอย่างพวกเจ้าหรอกมีแต่คำพูดเชื่อถือไม่ได้อยู่เต็มปากต้วนไปเย่โอบนางได้ถือโอกาสเบี่ยงคนทิ้งไปอีกด้านข้าบอกแล้วรอให้ได้เงินมาก่อนหลานจีถอนหายใจรีบ นิ้วลูบไล้ปลายคางเขารู้สึกกล้ำกลืนฝืนทนยิ่งนักทรวงอกปั่นป่วนพลุ่งพล่านสั่นสะท้านจนคนหน้ามืดตาลาย ดื่มเหล้าจนพร่องไปเกือบครึ่งไหต้วนไปเย่ถึงค่อยปลีกตัวออกมาได้อย่างยากลำบากทั่วทั้งร่างตลบโอนไปกลิ่นแป้งหอมกำลังคิดจะกลับไปอาบน้ำที่โรงเตี๊ยมแต่ต้วนเนียนกลับตามมาหาเสียก่อนกล่าวว่าไม่คู่ฝ่าบาทเสด็จมาขอรับต้วนไปเย่หาต้วนไปเย่หาต้วนไปเย่หาต้วนเนียนกล่าวต่อจากนั้นก็เสด็จกลับไป กลับไปก็ถูกต้องแล้วอิงตามอุปนิสัยของคนผู้นั้นหากอยู่คอยต่อไปได้นิสิถึงจะแปลกต้วนไปเย่ถามหลังจากนั้นล่ะหลังนั้นฝ่าบาทก็มีรับสั่งให้ข้าน้อยบอกหวังเยียว่าให้ไปที่สถานีม้าพักม้าทันทีต้นเนียนมองกันด้วยแววตาเห็นอกเห็นใจแล้วกล่าวเสริมอีกประโยคท่าทางจะกริ้วมากเลยล่ะขอรับต้วนไปเย่รู้สึกคืนนี้กระทั่งพื้นก็คงนอนไม่ได้แล้ว ในสถานีพักม้าพอสื่อสีกงกงเห็นเขาก็กล่าวหวังอย่ารีบเข้าไปเถอะขอรับพระบาททรงรออยู่นานแล้วถ้ายังไม่มาอีกเห็นท่าจะพังห้องแล้วละ ต้วนไปเย่สูดลมหายใจลึกจากนั้นก็ยื่นมือไปผลักเปิดประตูชูเหยียนชี้นิ้วที่หลังฉากกันลมใบหน้าไร้อารมณ์ไปอาบน้ำให้สะอาดเหม็น ต้วนไปเย่กล่าวอย่างรู้สถานการณ์ได้ครับนะเสียงน้ำไหลดังลอยมาจากหลังฉากกระลมชูเหยียนนั่งอยู่หน้าโต๊ะเปิดฎีกาอ่านต่อเพิ่งจะออกจากวังมาได้ไม่นานทำไมตัวอักษรของอัครราชครูถึงได้เปลี่ยนเป็นดูไม่ได้เช่นนี้นะพอกลับไปต้องให้เขาคัดจดหมายฉูทุกวันละ8จบเสียแล้ว จบจนทั้งแน่ใจว่าบนร่างไม่กลิ่นหอมหลงเหลืออยู่ต้วนไปเย่ถึงค่อยลุกออกจากอ่างอาบน้ำสื่อสีกงกงตระเตรียมเสื้อผ้าชุดใหม่เอาไว้ให้แล้วแม้จะบอกว่าสีสดเสียจนดูไม่ได้แต่พระบาทมีพระประสงค์ให้หามาตอนกลางดึกกลางเดือนเช่นนี้ก็หาดีสุดได้เท่านี้จริงๆได้ต้องใช้ไปก่อน ยังมีชีหนานหวังรูปงามสวมใส่อะไรก็หล่อเหลา เป็นที่สุดต้วนไปเย่นั่งอยู่ข้างโต๊ะชูเหยียนเปิดปากเอ่ยถามอะไรมาได้บ้าง แต่ยังคงอ่านฎีกาอยู่ตลอดตายังไม่เหลือบขึ้นมามองเลยต้วนไปเย่กล่าว3 วันหลังจากนี้และที่เทียนชาจะไปจากเมืองใต้เยี่ยนเป็นไปได้ผู้เฒ่าเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วชูเหยียนได้ยินคำฟันนิ้วหน้าไม่แน่ว่าผู้เฒ่าหมูซืออาจจะอยู่ในนั่นด้วยต้วนไปเย่กล่าวข้าวางแผนจะตามไปดูชูเหยียนไม่แน่ใจมีอันตรายหรือไม่ลอบสะกดรอยตามหลังไปมันน่าจะมีปัญหาอะไรหรอกต้วนไปเย่กล่าวหากว่าจะต้องชิงคนค่อยย้อนกลับมาขอกำลังเสริมก็ได้ชูเหยียนพยักหน้าด้วยความลังเลดังนั้นไม่โกรธแล้วนะต้วนไปเย่ถามชูเหยียนหยิบฎีกาขึ้นมาอีกเราโกรธเมื่อไรกันต้วนไปเย่เท้าคางมองเขา ปลายหางตาชูเหยียนเหลือบเห็นรอยสีแดงสายหนึ่งนั้นจึงเงยหน้าขึ้นด้วยความสงสัยต้วนไปเย่ถามมีอะไรเหรอชูเหยียนฝ่ายเคลื่อนกายเข้าใกล้เขาหัวใจต้วนไปเย่มาเกิดความขัดแย้งระหว่างความดีความชั่วในฉับพลันฟ้าแลบแปรบปราดฟ้าร้องกึกก้องชูเหยียนยื่นนิ้วไปหาแล้วเกี่ยแหวกสาบเสื้อเขาต้วนไปเย่เขารู้สึกหน้ามืดจะเป็นลมหน้ามืดจะเป็นลมจริงๆหลังจากนั้นยังไม่ทันจะได้เป็นลมชูเหยียนก็เอื้อมมือไปฟาดโต๊ะด้วยความโกรธเกรี้ยวเสียก่อนสื่อสี ยังโอ้อยู่นี่พยากาสื่อสีกงกงกำลังกินถั่วลิสงอยู่ด้านนอกไม่คาดว่าจู่ๆก็ถูกเรียกรีบร้อนวิ่งขึ้นมา <coughs> ส่งแขกชูเหยียนกลับไม่มีท่าทีสงบนิ่งดังเดิมแล้วต้วนไปเย่ สื่อสีกงกง <coughs> มองไปทางชีนันหวังเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะขอรับต้วนไปเย่ยิ่งไม่รู้อิโนอิเนกว่าเขาเสียอีกข้าจะไปรู้ได้ยังไงเล่าว่าโอรสสวรรค์ทรงพิโรธผู้อื่นก็มิอาจขัดพระบัญชาต้วนไปเย่กลับมาที่ห้องด้านข้างแหวกสับเสื้อตัวเองแล้วก้มมองดูหมายจะรู้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่สุดท้ายเห็นคือรอยแผลสีแดงรอยหนึ่งมองดูแลคล้ายเพิ่งจะผ่านประสบการณ์อะไรมา เป็นเพราะมันไต่เพ่นพ่านจริงๆนะผ่านไปชั่วครู่ต้วนไป๋เย่ก็หนีบแมงมุมขึ้นมาแล้วยื่นแขนข้างหนึ่งเข้าไปหน้าต่างเดาว่าอยู่ในโถจนเบื่อและหนีออกมาตอนไหนก็ไม่รู้ตัวมันก็มีพิษด้วยทำไมไม่ลองดูสักหน่อยเล่าไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นจริงๆเรื่องที่ว่าทำไมต้องยื่นมือผ่านหน้าต่างเข้ามานั้นนั่นก็เป็นเพราะประตูถูกลงกลอนเอาไว้เลยเข้าไม่ได้พอเห็นแมงมุมยักษ์ขนปุยตัวนั้นเข้าฉู่เหยียนพลางรู้สึกตนใกล้จะเป็นบ้าอยู่แล้วสื่อสี สื่อสีกงกงอยู่นี่พะยะค่ะหนนี้สื่อสีกงกงเตรียมตัวมาแล้วไม่ได้กินถั่วลิสงเสียงก็ดังฟังชัดยามวิ่งก็กระฉับกระเฉงแข็งแรงโน้มน้าวแกมบังคับให้ชีหนานหวังกลับไปที่ห้องด้านข้างรู้สึกอยากจะถอนหายใจเสียเหลือเกินโกรธแล้วก็ต้องกล่อมกันดีๆมีใครที่ไหนเขาถือแมงมุมวิ่งมาหลอกให้กลัวกันไม่ใช่เด็กน้อย3 ขวบแล้วแท้ๆ3 ขวบแล้วแท้ๆไม่เข้าใจเอาเสียเลยจริงๆจบตอนที่24ครับ